มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มไร้ทางออกขอนำบัตรคนจน ให้สิทธิ์เราชนะไปแลกเป็นเงินแบบขาดทุนค่ะ กลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ เมื่อได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ซึ่งได้โพสต์ประกาศ มีร้านค้าไหนรับจำนำบัตรคนจนบ้างไหมครับ สองเดือนนี้รัฐบาลแจก เจ็ดพันห้าร้อย บาท ผมขอแค่เงินสด ห้าพัน บาท เพื่อมาเสียค่าน้ำค่าไฟครับ ให้เอาบัตรผมไปใช้ได้เลย ทั้งนี้ตามสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ พบว่าปัจจุบันมีการช่วยค่าไฟ ไม่เกินเดือนละ สองร้อยสามสิบ บาท และค่าน้ำไม่เกินเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งทั้งสองกรณีเมื่อมีบิลมาจะต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะโอนเงินช่วยเหลือกลับมา เข้ามาในบัตรอีกครั้งนะคะ เพื่อช่วยเหลือ ส่วนเงินที่ได้รับจากโครงการเราชนะไม่สามารถนำไปใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ